สวัสดีครับ พบกับผมวัชรพงษ์ทองรุ่งบรรณาธิการศูนย์ข่าวพลังงาน Energy News Center เช่นเคยครับ วันนี้ผมรับหน้าที่มาเคลียร์ ประเด็นด้านงานกำกับกิจการพลังงาน และทุกเรื่องพลังงานที่ ทุกคนอยากรู้ ผมอยากรู้กับ ERC Showtime เคลียร์ทุกข้อสงสัยตอบทุกปัญหาคาใจด้านพลังงานครับ ปัจจุบันหลายประเทศทั่วโลกประสบปัญหาด้านพลังงานเช่นเดียวกับประเทศไทยครับ แต่ของประเทศไทยนั้นต้องบอกว่าเราเจอปัญหาสองเด้งครับ จากทั้งสงคราม รัสเซียยูเครน แล้วก็ปัญหาการผลิตก๊าซธรรมชาติในอ่าวไทยที่ลดน้อยลงกว่าที่คาดหมายเอาไว้นะครับ จากเดิมที่คิดว่าก๊าซจากแหล่งเอราวัณเมื่อเปลี่ยนผ่านจากระบบสัมปทาน ไปสู่ระบบแบ่งปันผลผลิตจะผลิตได้ แปดร้อย ล้านลูกบาศก์ฟุตต่อวัน เอาเข้าจริงทำได้ สามร้อยเก้าสิบเก้า ล้านลูกบาศก์ฟุตต่อวัน ทำให้เราต้องนำเข้าสปอต แอล เอ็น จี ที่มีราคาแพงเข้ามาทดแทนครับ นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมสำนักงานกกพ จึงต้องขอความร่วมมือประชาชนให้ช่วยกันลดการใช้ไฟฟ้า หรือใช้ไฟฟ้าอย่างมีประสิทธิภาพลง เพื่อลดการนำเข้าสปอต แอล เอ็น จี ที่มีราคาแพงนี่แหละครับ วันนี้ผมรวบรวมเอาประสบการณ์มาตรการต่างๆ จากหลายประเทศ ที่นำออกมาใช้นะครับ เพื่อแก้ปัญหาวิกฤตราคาพลังงาน ซึ่งรวมถึงมาตรการของประเทศไทยด้วยครับ ไปติดตามรับชมกันครับ มาดูกันที่ยักษ์ใหญ่อย่างประเทศสหรัฐอเมริกาครับ มีมาตรการสำคัญที่เกี่ยวกับการประหยัดพลังงาน ก็คือการปรับปรุงมาตรฐานสำหรับอุปกรณ์เตาเผาก๊าซที่ใช้ในครัวเรือนและรถบ้าน มาตรการดังกล่าวสหรัฐตั้งเป้าหมายไว้ว่าจะช่วยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ แล้วก็การปรับปรุงคุณภาพอากาศให้ดีขึ้น รวมทั้งมีส่วนช่วยลดค่าใช้จ่าย ด้านพลังงานสำหรับคนอเมริกันด้วยครับ ประธานาธิบดีโจไบเดนยังมีการออกกฎหมายการผลิตเพื่อการป้องกัน หรือที่เรียกว่า Defense Production Act ดี พี เอ เพื่อขยายการผลิต พลังงานสะอาด ที่เป็น local content ของคนอเมริกันผลิตเองนะครับ กฎหมายดังกล่าวจะช่วยส่งเสริมให้สหรัฐ สามารถเพิ่มปริมาณการผลิตปั๊มความร้อนที่ติดตั้ง ในภาคครัวเรือนและอาคารได้มากขึ้น ลดการนำเข้าน้ำมันและก๊าซธรรมชาติจากที่เคยใช้ของประเทศรัสเซียนะครับ ประเทศต่อมาคือเนเธอร์แลนด์ครับ เนเธอร์แลนด์สนับสนุนการประหยัดพลังงานภายในประเทศ ให้ได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เพื่อลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ โดยรณรงค์ให้ประชาชนใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วยอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆ เช่น เครื่องทำน้ำร้อนพลังงานแสงอาทิตย์ ปั๊มความร้อนและโซลาร์เซลล์ โดยร่วมมือกับภาคเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร เนเธอร์แลนด์นั้นตั้งเป้าหมายในการประหยัดพลังงานลงให้ได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในปี สองพันสามสิบ ครับ ถัดมาคือประเทศฝรั่งเศสครับ ฝรั่งเศสมีมาตรการให้ประชาชนเตรียมความพร้อมเอาไว้รองรับความต้องการใช้ไฟฟ้าในฤดูหนาว โดยเตรียมเชื้อเพลิงทั้งพลังงานหมุนเวียน ก๊าซ และมาตรการประหยัดพลังงานไปพร้อมกันกับอาคารพาณิชย์ขนาดใหญ่ เช่นห้างสรรพสินค้า ลดการใช้พลังงานในช่วงที่ไฟฟ้าขาดแคลน และการปรับไปใช้ในช่วงเวลา off-peak โดยมีเป้าหมายจำกัดไม่ให้ค่าไฟสูงขึ้นเกินกว่า สี่เปอร์เซ็นต์ ครับ ถัดมาคือประเทศสเปนครับ ประเทศสเปนนั้นใช้งบประมาณอุดหนุนจาก อี ยู โควิด สิบเก้า Recovery Fund จำนวน หนึ่งพัน ล้านเหรียญสหรัฐนะครับ เพื่อดำเนินมาตรการประหยัดพลังงานในภาครัฐ โดยในฤดูร้อนให้เจ้าหน้าที่รัฐนั้นเปิดแอร์อุณหภูมิ ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส และใช้พัดลมควบคู่กันในการทำความเย็น ส่วนในฤดูหนาวให้เปิดฮีตเตอร์ที่อุณหภูมิต่ำกว่าหรือเท่ากับ สิบเก้า องศาเซลเซียส สนับสนุนให้เจ้าหน้าที่รัฐเดินทางโดยขนส่งสาธารณะ ปั่นจักรยาน ปิดไฟสำนักงานให้เร็วขึ้นครับ ถัดมาคือประเทศญี่ปุ่นครับ ญี่ปุ่นนั้นมีมาตรการประหยัดพลังงานในครัวเรือนและบริษัทต่างๆในช่วงฤดูร้อนที่มีความต้องการใช้ไฟฟ้าสูงสุด เพื่อบรรเทาวิกฤตไฟฟ้าที่อาจเกิดขึ้น โดยการปรับอุณหภูมิเครื่องปรับอากาศ และปิดไฟเมื่อไม่จำเป็น อีกทั้งเมื่อมีมาตรฐานใหม่สำหรับประสิทธิภาพการใช้พลังงานของเครื่องปรับอากาศในบ้านเรือนทุกประเภท โดยปรับปรุงให้มาตรฐานสูงขึ้นกว่าเดิมประมาณ สิบสาม ถึง สามสิบสี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ สำหรับประเทศไทยนะครับ กระทรวงพลังงานมีการออกมาตรการเพื่ออนุรักษ์พลังงาน พร้อมด้วยแผนการดำเนินงานที่เป็นรูปธรรม สามารถปรับใช้ได้ทั้งในระดับประเทศ ระดับภูมิภาค และระดับปัจเจกบุคคลครับ กระทรวงพลังงานมีการคำนวณตัวเลข ให้เห็นถึงความสำคัญของการร่วมมือกันประหยัด พลังงานนะครับ ถ้าหากระดับครัวเรือนช่วยกันอย่างเต็มที่ เราจะสามารถประหยัดพลังงานได้ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ หรือคิดเป็นวงเงินประมาณ สี่หมื่น ล้านบาทต่อปี แต่ถ้าหากทุกฝ่ายนะครับ ทั้งภาครัฐ เอกชน ประชาชน ร่วมมือกันอย่างเต็มไม้เต็มมือเต็มที่ จะสามารถประหยัดได้ถึง แสนห้าหมื่น ล้านบาทต่อปีเลยทีเดียวครับ อย่าลืมนะครับ สำนักงานกกพ.อยู่เคียงข้างประชาชน เคียงข้างพลังงานอย่างยั่งยืน แล้วพบกับผมใหม่ใน ERC Showtime ตอนต่อไป สวัสดีครับ